ได้เวลาปรับครม.แล้ว
แน่นอนครับตอนนี้มีการคาดการณ์กันว่าถ้ามีการปรับครม.ไม่ใช่ปรับเล็กแน่นอนครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่ปรับเล็กแค่บอกว่ามี2ตำแหน่งที่ยังขาดอยู่จากโควต้าพลังประชารัฐโควต้าเพื่อไทยนะฮะแต่จะมีปรับใหญ่เพราะนี่บริหารประเทศเข้าสู่เดือนที่6แล้วนะเพราะฉะนั้นมีตัวแปรมากมายเป็นความจำเป็นต้องปรับใหญ่ปรับครม.ใหญ่เนี่ยใครจะโดนบ้างกระทรวงไหนจะโดนบ้างเนี่ยก่อนที่จะถึงตอนนั้นมาดูฉากทัศน์ที่รัฐบาลนี้ต้องเผชิญก่อนต้องแก้โจทย์นี้ก่อนมีอยู่4ฉากทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการเมืองและรัฐบาลหลังจากนี้ครับ
ครับ โจทย์แรก
โจทย์แรกครับ
คุณทักษิณพักโทษ กลับบ้าน คุณทักษิณจะกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจ เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงของรัฐบาล
ต้องบอกว่าความเสี่ยงก็มีนะม็อบเนี่ยเกริ่นมาอย่างต่อเนื่องนะ
อ๋อเริ่มแรงขึ้นไปเรื่อย
วันนี้ก็มีเมื่อวานก็ยัง แล้วครั้งหน้าออกมาไม่รู้เป็นยังไง
ครับ
เป็นทั้งศูนย์กลางอำนาจและเป็นจุดส่วนหนึ่งเพราะจะมีคนทั้งรักมากนะและคนที่ไม่ชอบก็พอสมควร
ส่วนใหญ่ที่ออกมาตอนนี้พูดอยู่เรื่องเดียว
ครับ
ยุติกับธรรม นี่คือปัญหา ต่อมาความเหลื่อมล้ำตอนนี้ต่อมาอีกเรื่องนึงที่วัดใจอีกโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เลย
ฉากทัศน์แรกไปแล้ว ฉากทัศน์ที่ 2ครับ เขาบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนอกจากวัด ในกรรมการดิจิตอลแล้วเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะ ซึ่งฝ่ายของข้าราชการประจำเนี่ยค่อนข้างที่แบบอึดอัดมากเนี่ยอันนั้นวัดใจครั้งนี้นะว่าจะผ่านไม่ผ่านเขาบอกว่าถ้าผ่านเข้าไปเนี่ยวัดใจพรรคร่วมด้วยนะในครม.เนี่ยวัดใจพรรคร่วมด้วยนะ
ครับ การประชุมครม.ในรอบที่ผ่านมา
ครับ
ครม.มีมติรับทราบแล้วไปตั้งทีมศึกษาขอฟังเสียงของหน่วยงานเศรษฐกิจกันก่อน
ครับ ใช่
แล้วค่อยมาหารือในกรรมการชุดใหญ่ ดิจิทัลวอลเล็ต พักไว้ชั่วคราว
เอาละสิฉากทัศน์ที่3เกี่ยวข้องในสภา25 มีนานี้ วัดพลังอันแรกเลยคือการอภิปรายทั่วไปของสว
ครับ
แต่หลังจากนั้นเชื่อแต่ว่าฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่วางใจแน่นอนและน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน นี้เฉพาะหน้านะ
ครับ
เกมวัดพลังในสภาฉากทัศน์นี้ก็น่าสนใจใครจะอยู่ใครจะไปนะฉากทัศน์ที่4ต้องบอกให้นี่น่าสนใจฮะก็บอกว่า11
ครับ
พฤษภาคมเนี่ยสวเนี่ยหมดอำนาจครบเทอมเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเกมต่างๆอาจจะพลิกอาจจะเปลี่ยนได้นะสวไม่มีบทบาทในการโหวตนายกอะไรแล้วแต่เนี่ยหรือว่าหมดอำนาจขึ้นไปเนี่ยเกมเปลี่ยนนะ
ตอนนี้ เอา สวกลุ่มหนึ่งพยายามสำแดง
ครับ
พลัง เพื่อการบางอย่างสวบางกลุ่มไปจับมือกับพรรคการเมืองในร่วมรัฐบาลบางส่วนเพื่อสร้างอำนาจการต่อรองครับถามว่าทำไมนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินบริหารมาไม่ถึง6 เดือนต้องปรับครม.ล่ะ
อันแรกเลยครับ ปัจจัยแรกเลยต้องบอกว่าพี่โอเนี่ยอยู่กับวงการข่าวการเมืองมานานเนี่ยเพื่อไทยเนี่ย ตั้งแต่คุณทักษิณแล้วนะชนะการเลือกตั้งปี 44 นะ
ตั้งแต่ไทยรักไทยนะ
พอ ตั้งแต่ไทยรักไทยเนี่ยพอบริหารประเทศมา6 เดือนเนี่ยเขาปรับใหญ่นะ
บางช่วงบางตอน3 เดือนปรับ บางช่วงบางตอน6 เดือนปรับ บางช่วงบางตอน1 ปีปรับ
6 เดือนเนี่ยทำไมปรับใหญ่ก็คือปรับใหญ่เปลี่ยนตัวผู้เล่น
ใช่
ตอบแทนคนเก่าไปแล้ว
ใช่
พร้อมที่จะตอบแทนคนใหม่
บริหารกวนด้วย
<laughs> บริหารกวนอันที่สองบริหารประเทศมาครบ6 เดือนเนี่ยต้องบอกว่าถึงวันนี้นะจะ6 เดือนแล้วเนี่ย
ครับ
โฟกัสใหญ่โดดเด่นเนี่ยมีเพียงนายกรัฐมนตรีนะต้องยอมรับนะ นายกอาจจะทำงานเยอะส่วนหนึ่งอันที่สองความเป็น marketing man
ครับ
นายกเนี่ยโอ้สุดยอดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยพื้นที่สื่อเนี่ยครม.มี34 คนแต่โฟกัสที่นายกคนเดียวแบบนี้ไม่ได้ฮะ
ครับ
แสดงว่าอะไร หลายนโยบายหลายกระทรวงไม่ออกเหรอ
ไม่ออก
หรือนายกโดดเด่นเกินไปยังไง
หรือออกแต่ชาวบ้านไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องกระบวนการสื่อความกับสังคมวงดนตรีออเคสตรามันต้องสอดประสานจึงจะเป็นเสียงเดียวกันครับ
นั่นเลย นั่นไง
เพราะฉะนั้นรูปแบบในการนำเสนอนโยบายไรนโยบายให้ประชาชนเห็นภาพต้องพร้อมๆกันครับ
เพราะแสดงว่ามีปัญหาที่บางกระทรวงใช่ไหมจำเป็นต้องปรับใหญ่ใช่ไหม
หลายกระทรวงครับ
อันที่สามหลังคุณทักษิณพักโทษเนี่ยซึ่งคาดว่าจะเป็น18 กุมภาคมนี้นะที่18เนี่ยคุณทักษิณแน่นอนครับจะมีส่วนร่วมให้คำปรึกษา
ครับ
ใช้คำว่าให้คำปรึกษานะ ทั้งรัฐบาลและเพื่อไทย ปรับใหญ่เพื่อกระชับอำนาจเป้าหมายตรงนี้คือใครเป้าหมายเพื่อไทยอยู่ที่ไหน
สีส้ม
ชนะก้าวไกลครับ
ชนะก้าวไกลครับ
ชนะก้าวไกลได้เนี่ยผลงานรัฐบาลต้องโดดเด่นเพื่อไทยต้องจัดการโครงสร้างภายในนะ
ถูกต้อง
ถึงจะชนะได้
ต่อมาในครม.พี่วีบอกว่าตามกฎหมายเขียนไว้เลย34ตำแหน่งแต่ตอนนี้มันยังขาดอยู่ครับ
36มัน34ตอนนี้ยังขาดอยู่ 2
ตอนนี้ 36ตำแหน่งเนี่ยมันขาดอยู่อีก 2นะครับขาดอยู่อีก2ในโควต้าพลังประชารัฐและเพื่อไทยเก้าอี้รัฐมนตรีมันหอม
ครับ ครับ ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจึงมีแรงขับเคลื่อนอยู่เรื่อยๆทั้งภายในและภายนอกว่าต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมกับอำนาจครับ
เมื่อมี2ตำแหน่งที่ว่างแล้วก็ปรับทีก็ปรับใหญ่ไปเลย
ต่อมา
อาจจะมีความจำเป็นโควต้าสลับกระทรวงในพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนครับพอมีการข้อเสนอปรับกระทรวงเนี่ยมันไม่ใช่ปรับเล็กเลยฮะเพราะมันมีผลกับอีกหลายกระทรวง
ครับ
<laughs> มันมีผลตัวแปรมันจะเขย่ามันจะกระเยื่อนไปหมด
โควต้ากับ Put the right man to the right job ตามภารกิจแตกต่างกันนะครับตอนนี้มีความพยายามได้ยินว่ามีบางคนขอสลับกระทรวง
เดี๋ยวไปดูรายละเอียด ตัวทำไมต้องปรับใหญ่ปัจจัยที่6รัฐบาลยังวางคนไม่ตรงกับงานเมื่อกี้พี่โอพูดแล้วตั้งแต่ก่อตั้งตอนตั้งรัฐบาลก็เร่งรีบเพราะข้ามขั้วมาเพราะตอนนั้นวางคนยังไม่เหมาะสมต้องการให้รัฐบาลเดินหน้าก่อน
ครับ ครับ
จึงวางคนยังไม่เหมาะยอม กระทรวงนี้ให้กับบางพรรคเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ แต่เมื่อ 6 เดือนมาแล้วเนี่ยถึงเวลาต้องปรับคนให้ตรงกับงานครับ